ครับสวัสดีครับสวัสดีพบกันแล้วนะครับผมกับสมบูรณ์ เพ็งศรีRcปากช่องหายไปหลายๆวัน ผมเชื่อได้ว่าท่านท่านคิดถึงผมแน่นอนเมื่อไหร่จะเสร็จสักที
<laughs> ไอ้ที่คิดถึงนี่ว่าอะไรจะเสร็จใช่ไหม
เออเมื่อไหร่จะทำให้ผมเสร็จสักทีก็ขออภัยด้วยนะครับล่าช้าหน่อยกับการประกอบซ่อมเซต กับเฮลิคอปเตอร์ที่วาง gyro เอช วัน นะครับ
เอาใจยาก
เดี๋ยวผม เร่งให้นะครับได้บินแน่นอน
มันมันเอาใจยากใช่ไหม
ใช่แม่บ้านแม่ แม่บ้านเอาใจง่ายกว่าอีก gyro เอช วัน เนี่ยเอาใจอย่างยากเลยนะครับอันนี้เรื่องจริง
เกลียดจังเลย
ตัวนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ air wolf นะครับก็จะบินแบตสามเซลล์นะครับแบตสามเซลล์ นะครับเป็นไซส์สี่ห้าศูนย์วาง gyro เอช วัน นะครับผมแบบนี้เลยนะครับเล่นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
นั่นสิเล่นยังไง
เล่นอย่างนี้แหละ
เล่นยังไง
มา
มาของขึ้น <laughs>
เฮ้ย ใจเย็น <laughs> จะรีบไปไหน
อ้าวเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่
เปิดรีโมทนะครับผม คันเร่งต้องอยู่ต่ำสุดนะครับ Error แบบนี้นะครับให้ดันสวิตช์ต่างๆเนี่ยขึ้นสูงสุดนะครับ มันจะมีสวิตช์ตัวใดตัวหนึ่งหรือหลายๆตัวนะครับที่ไม่ได้อยู่ค่าของโรงงาน แบบนี้นะครับผม ตามนี้นะครับ แล้วเราก็
ตามไหน ตามไหน
ตามนี้แหละ
ตามไหนล่ะ
แล้วเราก็เสียบปลั๊กแบตที่เฮลิคอปเตอร์นะครับเป็นปลั๊กสีแดงนะครับที่ผมจัดให้
เสียบผิดก็ไม่เข้า
เสียบผิดก็ไม่เข้านะครับ ดูคู่สายนะครับอ่าเสียบแล้วอย่าไปจับฮอวางนิ่งๆเท่านั้น
การหายใจด้วย
อ่าอันนี้ก็อย่าเพิ่งใส่วางนิ่งๆให้ head ขยับแบบนี้นะครับ
ตานักตานัก
ขยับเสร็จแล้วขยับเสร็จแล้วเราใส่ตัวนี้ได้เลยนะครับ
เขาเรียกอะไร
ฝาครอบ แล้วก็อ่าแบตเตอรี่นะครับผมสถานะ สิบสองจุดสามหก โวลต์ ตัวเนี้ยนะครับ อ่า สิบสองจุดสามหก โวลต์ด้านล่างสุดนะครับอาจจะมองเห็นยากนะครับ ก็คือแบตที่ฮอหมดเมื่อไหร่จะมาร้องที่รีโมทพอลาแบตที่เฮลิคอปเตอร์หมดเนี่ยมันจะร้องมันจะร้องเสียงอ่า
หมดแล้วหมดแล้วใช่
อ่าประมาณนั้นนะครับอันนี้ผมเดี๋ยว พอดีอ่า อธิบายพี่ลูกค้าไปแล้วนะครับ คือมันจะเสียงเสียงเดียวกับแบตรีโมทหมดนะครับ ถ้าแบตรีโมทหมดก็คือ ที เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ จะกระพริบ ถ้าแบตที่เฮลิคอปเตอร์หมดตัว อาร์ เอ็กซ์ จะกระพริบแล้วก็จะร้องนะครับจะร้องแจ้งว่าแบตเตอรี่หมดนะครับ โอเคให้คุณลูกค้าดูตรงนี้นะครับพอลารีโมทบินบินอยู่แล้วรีโมทร้องนะครับให้ดูนะครับ ว่า แบตรีโมทหมดหรือแบตที่เฮลิคอปเตอร์หมดแค่นั้นเองนะครับมาต่อฝั่งนี้ครับผมเดินอ้อมมาเดินตรงไหนตรงนั้นเห็นไหม
จะเอาอะไร
จะให้ดูไฟ จี พี เอส ตอนนี้ขึ้นเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับผมขึ้นเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับให้ดันสวิตช์ตัวเนี้ยครับให้มาอยู่ตรงกลางนะครับมันจะกลายเป็นไฟสีเขียวนะครับก่อนที่มันจะเป็นสีเขียวได้เนี่ยมันจะเป็นสีส้มกระพริบนะครับตอนที่เป็นสีส้มกระพริบเนี่ยต้องวางฮอไว้นิ่งๆเลยนะครับอย่าไปโยกย้ายอะไรมันเด็ดขาดเลยนะครับ รอส้มกระพริบกระพริบกระพริบไม่เกินนาทีหนึ่งก็จะกลายเป็นสีเขียวนะครับผมพอเป็นสีเขียวแล้วเนี่ยก็คือพร้อมจะบินที่เนี่ยกรณีเนี่ยก็คือตอนเนี้ยผมบินไม่ได้เห็นไหมครับใบหางมันขวิดพื้นนะครับ ครับผมจะต้องทำการโยกย้ายฮอนะครับเพื่อไปวางในตำแหน่งที่จะบินได้นะครับผมก็จะต้องกลับมาอยู่คำว่า สาม ดี นะครับพอ สาม ดี ปุ๊บไฟจะขึ้นสีน้ำเงินนะครับแล้วเราก็ จะเอาฮอไปบินตรงไหนก็ยกไปเลยนะครับผมตรงไหนที่เราคิดว่าสะดวกแล้วก็ยกไปวางได้เลยนะครับอาจจะห่างจากนี้สักห้าเมตรสิบเมตรก็ไปวางได้นะครับผม นะ พอพอวางในตำแหน่งที่เราพร้อมจะบินนะครับตรงเนี้ยแหละเราเราดูแล้วมันบินได้แน่ๆนะครับแล้วก็มาคำว่า จี พี เอส นะครับผมเพื่อล็อกตำแหน่งตรงนี้นะครับโอเค ลมแรงจังเลยอะ ลมไม่เบาให้เลยวันนี้ วันนี้ลมฝนมานะครับผมผมก็พยายามรอให้ลมนิ่งๆก็ไม่นิ่งให้ผมสักทีนะครับ เข้าอยู่ จี พี เอส นะครับให้ดูนะครับว่าจะต้องเป็นไฟสีเขียวจำให้ขึ้นใจนะครับไฟจะต้องสีเขียวเท่านั้นนะครับ
จะบินตรงไหน
ให้วางตรงนั้นนะครับ คันเร่งลงสุดซ้ายสี่วิหนึ่ง สอง สาม สี่คันเร่งไว้ตรงกลางแล้วก็กดคำว่ารัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไอตอนลงนี้เราจะลงยากหน่อยเนี่ยเพราะว่าหางจะต้องมาลงที่เดิมเนี่ย ใบพัดหมุนสุดเสียงนะครับ สุดเสียงแล้วเราเร่งขึ้นไปหนึ่งขีดครับ เอาสิสู้ลมนะครับผม ไม่กลัวลมนะครับ แอร์วูฟ เฮ้ย <laughs> มีหญ้าติดตรงหัวหน่อยหนึ่งเว้ย
ปลาฉลามขึ้นบก
นะครับผม เวลาเราจะจะทำการหุบล้อนะครับ Volume วี อาร์ เอ เนี่ยครับ อ่าหุบล้อได้นะครับ สวยงามนะครับเดี๋ยวผมบินเดินทางให้ดูนะครับ
แสงฉันหมดแล้ว
ลำก็ดำ
โอ้จบเลย เรียบร้อยเลย
ไม่ได้เลยเหรอ
อ้ยา เกิดอะไรขึ้น
ได้ไหม
ไม่ได้อ่ะ อุ้ยมันดำมาเธอ
อ่าบินใกล้ๆอ่ะมันดำ
สมบูรณ์สมบูรณ์มันดำมากเลยอ่ะ
เหรอ ลมแรงเว้ย <laughs> ลมแรงมาก
เธอดูดิเธอดูดิมันมองไม่เห็นน่ะ
อ๋อ เห็นไหม
อ่ะอ่ะเอานี่ก็ได้อ่ะ ได้สักหน่อย อ่ะ พอได้
บินออโต้ก็ตัวเนี้ยนะครับพอดีผมอาจจะไม่ได้บินให้ดูนะครับเพราะว่า
มันมองไม่เห็น
มันมองไม่เห็นนะครับมันมืดครับ แล้วลมแรงด้วยครับ ลมกระชากแรงมากครับ
ขนาดถ่ายรูปยังมองไม่เห็น
โอ้โหโอ้โห ลมแรงครับเนี่ย
ไหวไหมไม่ไหวลงก่อน ถ้าไม่ไหวลงก่อน ลงก่อน
คือ อ่ามันได้อยู่ได้อยู่
เอาเอาใกล้ๆก็พอ
นะครับ อ่าให้ดูเต็นท์นะฮะ
<laughs> จะว่าเราโกหก
ดูเต็นท์ครับผมนะ เอียงซ้ายปล่อยมือเดินหน้าปล่อยมือ นะครับถอยหลังปล่อยมือ ดูลมนะครับกับสเกลนะครับมันสู้ลมได้นะครับแต่ก็อยากให้เล่นตอนลมนิ่งๆครับมันจะเล่นง่ายครับผมกับสเกลนะครับอันนี้ผมกางล้อนะครับผม ก็แบตหมดเมื่อไหร่เดี๋ยวมาลองที่รีโมทนะครับ อาร์ เอ็กซ์ จะกระพริบนะครับ เดี๋ยวบินวนๆให้ดูก็ได้ครับใกล้ๆเอาแล้วกันนะครับ
อะไรวะ มันนึกจะมืดมันมืดเลยเนาะ
อ่า ผมบินวนๆให้ดูแล้วกันนะครับใกล้ๆนะครับ อุตส่าห์รอชมมาตั้งหลายเดือนแล้วนะครับกับของคุณพี่ลูกค้านะครับ
จังหวัดอะไรเนี่ย
อ่าพี่เขายังไม่ได้ให้มาเลย ไม่ได้ให้ที่อยู่มาเลย ถ่ายรูปได้ไหมโอ้โหเสียงเสียงเบสตัดอากาศ ถ่ายรูปไหม โอ้ยสวยว่ะ ปึ๊บ อันนี้ เฮ้
รีบหมุน
ลมแรงเนอะ มามานี่มานี่มาเอาเครื่องลงแล้ว
ขอหน้าหน่อย
ฮะ ลมแรงมากดูเต็นท์ดิ
โอ้ลมลมลมโอ้ ลมลมลมไม่ต้องดูแล้ว
ดูเต็นท์ดิ มันได้อยู่มันสู้ลมได้อยู่ ลมก็แรงอ่ะ อันนี้นะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกพี่ครับ วิธีเอาเครื่องลงนะครับ ดันดันลงมาหนึ่งขีดนะครับฮอจะค่อยๆหย่อนตัวลงนะครับอันนี้ก็อย่าลืมนะครับจะเอาเครื่องลงก็กางล้อออกนะครับ นะครับอย่าลงแบบนี้นะครับ <laughs>
สรรหา
ลูกค้าบอกลงแบบนั้นก็บ้าแล้วพี่ <laughs> เดี๋ยวผมมาลงก็ดูนะครับ อันนี้แบตยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวหมดเดี๋ยวมันจะร้องครับ ยังไม่หมดเลย ก็ถือว่าบินได้นานนะ อันนี้ก็น่าจะมี หกนาทีได้แล้วมั้ง หรือมากกว่า ไม่แน่ใจนะฮะ
ระวังหางขวิดนะ
อ่า
เอามือจับลงเลย
โอ้โห เอางั้นเลยเหรอ จะดีนะ มันจะดีนะ เอาคันเร่งลงขีดหนึ่งครับ มันจะค่อยๆหย่อนเห็นไหมครับ
ใจเย็นๆ เอีย เอีย
ก็คือ จะถึงพื้นแล้วครับ ผมดับเลย
โคตรลุ้นล่ะ
นะ เพราะว่า เดี๋ยวมันอาจจะขวิดได้นะครับผม เพราะว่าจริงๆแล้ว Airwolf ต้องเล่นแบบพื้นแบบเรียบๆนะพื้นปูนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มัน มันเป็นกระทิงเหรอ
อ่ะฮะจรวดทางเรียบ ไม่เกี่ยวอะไรกับกระทิงนะ
เอาขวิดไง
อ๋อ โอ
โอ้้ยตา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 ย
โอ้ขอโทษเด้อตามมุกไม่ทัน
<laughs> ตายแล้วหมดกัน
สรุปมันเป็นฮอหรือเป็นกระทิง
เออเป็นฮอจบ
เออ
เล่นมุกไปหาพาเครียดอีก <laughs> เอาฝาก
ก็ เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าบินสู้ลมมากๆนะครับ กับลำนี้ Airwolf นะครับ คิ้วเพรียว
ปลาฉลามขึ้นบก
นะ นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ก็พรุ่งนี้พร้อมจัดส่งนะครับ ของคุณพี่ลูกค้านะฮะ เล่นเสร็จแล้ว แล้วก็ดึงปลั๊กที่เฮลิคอปเตอร์ออกนะครับ
ถ้าไม่ดึงอ่ะ
ไม่ดึงมันก็ไม่ดับสิ มันก็ดึงออก พอดีคลิปอาจจะเห็นได้ไม่ชัดเจนนะ พอดีฟ้ามันมืดนะฮะนะ
ดำเลยแหละ
แล้วก็ลมบวกกับลมมันแรงด้วย ผมก็เลยไม่สามารถที่จะบินให้สวยงามให้ชมได้นะ เพราะลมมันแรงจริงๆนะครับผม
ลมฝน
นะ พวกสเกลนะครับ จะจริงๆแล้วต้องเล่นลมกันนิ่งๆนะครับ แบบ ลมแรงแบบนี้ก็เล่นมันจะบินไม่สวย มันจะประมาณเนี่ยฮะ จะอย่างที่เห็นนะ มันจะกระโดกกระเดกกระโดกกระเดกฮะ บินโค้งไม่สวย นะครับผม ก็ ถ้าแบตหมดเมื่อไหร่ก็จะมาร้องที่รีโมท เมื่อสักครู่นี้ยังไม่หมดเลยนะครับผม ยังเหลืออยู่นะครับ
แสบตา แล้วเดี๋ยวมืด
ก็เสร็จแล้วครับ พรุ่งนี้พร้อมจัดส่งนะครับผม ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ตรถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ติดต่อสอบถามได้นะครับ กับสมบูรณ์ เพ็งศรี Rc ปากช่อง บินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับผม ฝากช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ติดต่องานซ่อมทาง Facebook ชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรีทางไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง แปด หก หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง บินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
บน
อ่ะ
บน
อ่ะฮะ
<laughs>
ขอภาพนี้